พี่ดูผมใช้ดู พี่สุวรรณีนะครับนี่ เห็นไหมเอ่ย นี่ พี่สุวรรณีนะครับ ไม่เห็นเนาะแสงมันสะท้อนพี่ นี่ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะพี่สุวรรณีนะครับนี่พี่ผู้หญิง นะครับนี่ นะ ออก MU-7 เมื่อปี 62อะนะครับเดือน7เดือน7 62นะครับนี่19เดือน7 62นะครับนี่ รถใช้ดีก็แนะนำนะครับ นี่แนะนำพี่ภูมิมาออกคันที่2เลยนะครับ นี่ ออกที่เดิมนะครับ นี่ตอนนั้นยังมีป้าย <laughs> นี่รถก็จอดอยู่ในบ้านนี้นะครับ นี่
ไม่ได้เลย
นะ
ได้เลยใช่ไหม
ใช้งานดีก็ ถูกใจนะครับใช้ที่เดิมนะครับซื้อที่เดิมนะฮะ นี่ก็แนะนำการใช้รถนะครับ
ไฟมันฟ้าแปลว่าแบตเต็มอยู่ครับพี่ภูมิ
พี่ภูมิหาเกียร์ธรรมดาแล้วก็ติดตามนะครับ
ได้อันนี้ก้านวัดน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนมาใหม่แสนปิ๊ง ประมาณหมื่นโล
สวยๆเลยนะครับสภาพแบบแจ่มมากนะครับน้องๆป้ายแดง
ประมาณ40,000ก็บอก40,000ก็เป็น50,000อย่างเงี้ย
โอเค
แล้วก็ซื้อน้ำกันมาเทใส่อันนี้แบบแห้ง
สวยๆเลย
ไม่ต้องเติมพี่ อันนี้แบบแห้งอันนี้แบบแห้ง
ถ่ายด้วยกันนะครับ
รับมอบสกอตวิสกี้ฮะ
ถ่ายด้วยกันหมดเลย
มาเลยมาเลย
ถ่ายด้วยกันเลย
มาเลยฮะ โอเค1 2 3 1 2 3โอเคครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
รับรวยครับพี่
ครับพี่ถูกหวยเบอร์ใหญ่
ใช้รถเป็นยังไงโทรไปถามนะคะพี่
นี่เรียบร้อยครับผม happy
มันเครื่องอะไรต่ออะไรโทรไปเลย member ไว้
พวงมาลัยอยู่หน้ารถนะ
พี่สุวรรณี
เป็น
นี่ไม่เป็นไรพี่ขอถ่าย MU-7 หน่อยเนาะ
ค่ะถ่าย MU-7
ใช้งานดีนะพี่นะ
ค่ะใช้งาน
นี่ confirm ให้เลยเนาะ
ค่ะยกนิ้วให้ค่ะ ใช้มา4 ปีแล้วค่ะไม่มีปัญหาค่ะ
นี่ ใช้งานดีนะครับ
ใช้งานดีมากเลยค่ะ
ขอบพระคุณครับพี่สุวรรณี
ไว้ใจได้ค่ะ
ไว้ใจได้ บริการดีไหมพี่
บริการดีมาก
บริการดีนะโอ้ย
นี่ก็มาส่ง
ส่งถึงบ้านเลยนะ
ที่สองของพี่ชาย
โอ้ครับ
ค่ะคันแรกก็เอามา MU-7 ใช้ดีมาก
ตั้ง4 62เนาะ4 ปีแล้วเนาะ
4 ปีแล้วค่ะ
นี่ ได้ไปไหนส่วนใหญ่จอดไหมพี่
จอดค่ะ
จอดหน่อยเลย
ทาง
นานๆเที่ยวทางนะ
ต่างจังหวัดนะคะ
อ๋อครับ
ก็วิ่งไกลอยู่ก็ไม่ค่อยมีปัญหานะคะ
ครับ นี่นะฮะพี่สุวรรณีการันตีเลย
พวงมาลัยอยู่หน้ารถไว้แม่ไว้แม่ยานางนะครับ จ้ะจ้ะ
น้ำมันเครื่องเปลี่ยนแล้วค่ะเลยไปกลับมาคงจะยากรถมันติดหนักมาก
เรียบร้อยแล้วนะครับ
ก็ไม่มีอะไรแล้ว อะไรนะคะ
ตอนนี้มันเหลืออยู่
ใช่ใช่คือจริงๆอ่ะมันมาทั้งหมด3เลยค่ะแล้วพอรถติดมันก็ลดลงมาตอนแรกเหลือ2แต่พอเข้ามาในซอยจริงๆมันเหลือหนึ่งได้นานค่ะน่าจะได้หนึ่ง
เรียบร้อยครับถึงบ้านนะครับจะขอตัวเลยครับผม
ครับสวัสดี
ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่สุวรรณีขอบคุณครับพี่ภูมิขอบพระคุณครับ
โทรหานะครับ ครับได้ครับ
ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะขอบคุณค่ะเป็นภาษาอังกฤษเวลาเปลี่ยนแบบนี้ก็ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับพี่สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะส่งถึงที่เลย
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับครับ
เฮงๆรวยๆครับพี่
ครับผม